ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการเกาะหมวกเที่ยวนะครับ ทริปนี้เดินทางไปกับ Harley Davison เลยนะ เราจะพาเจ้าโดรน Gpx ของผมนะครับ เดินทางไปหาอะไรกินอร่อยๆกันที่บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีกันนะครับ ก็ใครที่ชอบอะไรสายกินสายเที่ยว แนะนำให้กดไลค์กดแชร์เตรียมติดตามการเดินทางในทริปนี้กันได้เลยครับผม
ว้าบนะครับ โอเคครับสวัสดีครับทุกคนครับเดี๋ยววันนี้จะมีพี่โชคจะมานะพี่โชคก็ จะเป็นพี่ที่ขับ chopper นะ Harley Iron 883 นะจะมาวันนี้วันหยุดนะก็เลยเหมือนจะชวนไปขี่รถเล่นแต่ไม่รู้ว่าจะไปไหนกันนะครับเดี๋ยวรอพี่เขามาก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนออกเดินทางเนี่ยพอดีเจ้าโดรนเนี่ย ตั้งแต่เอา Tuscany มาขี่ก็ใช้งานเยอะนะครับส่วนโดรนเนี่ย ก็เลยยังไม่ได้ค่อยได้ขับไปไหนนะจอดนานพอสมควรเหมือนกันนะตั้งแต่ ติดตั้งชิลไปก็ขี่แค่เมืองกาญแค่ทริปเดียวเองนะครับเดี๋ยว วันนี้น่าจะไปกับพี่โชคโซนๆใกล้ๆเมืองนี่แหละแต่ว่ายังไม่ได้ไปไกลมากนะเดี๋ยว จัดรถจัดกระเป๋ารอพี่โชคมาก่อนนะครับ วันนี้ก็เอาเสื้อ ไปด้วยนะ one day trip นะเสื้อกับ กางเกงนะเป็นแบบผ้าร่มนะครับแล้วในใต้เบาะก็จะมี คอนเซปต์ก็คือต้องเป็น ขาตั้งกล้องประกอบ2อันนี้นะครับ แล้วก็นี่เลยหน้าฝน พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับใครที่จะออกเดินทางมอเตอร์ไซค์เนี่ยหน้าฝนมันมาแล้วนะก็เป็นพวกเสื้อกันฝนราคาประหยัดนะจริงๆผมมีตัวใหญ่นะเป็นแบบนี้ นี่อันนี้คือแบบจริงจังนะของโพนะครับก็จะเป็น อันใหญ่มากเลยนะมันจะได้เสื้อแล้วก็กางเกงนะครับ ซึ่งมันจะใหญ่ ถ้าเราใส่ใต้เบาะรถที่มี พื้นที่น้อยเนี่ยมันก็จบละฉะนั้นแนะนำ ซื้อเซเว่นเอานะครับอันนี้25 บาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะส่วนโพนี่เดี๋ยวเอาไว้เวลาเดินทางจริงๆจังๆค่อยใช้มันดีกว่านะครับก็ แค่นี้ตุบลงไปนะครับแล้วก็ ติดตั้งกระเป๋า หน้ารถนะครับ ซึ่งกระเป๋าใบนี้นี่ก็ใช้ทุกทริปเลยนะก็ เก็บพวกอุปกรณ์ถ่ายทำคลิปพวกกล้องพวกแบตเตอรี่พวก power bank นะครับรวมถึงพวกหัวชาร์จอะไรเงี้ยก็จะ เกาะที่หน้าแฮนด์รถเราแบบนี้มันก็จะทำให้เราสามารถเดินทางไปได้ไกลนะครับแล้วเดี๋ยวจอดนานแบบนี้นะครับก็อย่าลืมโอ้โห รถหลายคันก็ต้องดูแลเยอะครับนี่ ตัวปั๊มลมครับผมเดี๋ยวรอลุงโชคมาจะได้เดินทางได้เลยนะครับเพราะว่าแดด อาจจะร้อนได้ถ้าเกิดว่าเรา ออกช้านะครับปั๊มลมด้านไหนวะอ๋ออยู่ด้านนี้นะครับก็ ตัว GPX Drone ผมจะเติมแค่ประมาณตามสเปคเลยนะที่มันเขียนไว้เลยนะมันก็อยู่ประมาณสัก เท่าไหร่อ่ะ32 28ประมาณนี้มันมีคู่มืออยู่นะนี่ใช่ไหม ไม่ใช่วะเฮ้ยอ๋อข้อมืออยู่ตรงนี้ 29 กับ 33 นะครับ29 กับ 33ล้อหน้า29ล้อหลัง33นะก็ประมาณนี้แล้วกัน โอเคเดี๋ยว รอตาโชคมาก่อนนะเดี๋ยวตอนนี้ เซ็ตรถเตรียมออกเดินทางไปในทริปนี้ไม่รู้ไปไหนเหมือนกันนะแต่น่าจะชิวๆแหละเพราะว่าฮาร์เลย์ จะไปโหดมากกับเขาก็ไม่ได้นะเพราะรถเขามีน้ำหนักเยอะโอเคเตรียมออกเดินทางด้วยกันครับ เฮ้ยจะเลยไปไหนเฮ้ย หลังนี้ โอ้โหลุงแต่งเต็มมาด้วย โอ้โหดูครับมาแล้วครับ รถฮาร์เลย์มาหน้าบ้านลั่นที่หาย โอ้โห ต้อนรับลุงโชคหน่อยครับ โอ้โห ดับเครื่องก่อนข้างบ้านเขาตื่น โอ้โหเป็นไงครับเนี่ยไปไหนมาครับเนี่ย
มาว่าจะมาหาข้าวกินเนี่ย
โอ้โหแต่งตัวเท่ด้วย ผมชอบคุณตรงการแต่งตัวคุณนี่แหละสไตล์คุณสุดยอดจริง Yes go
แสบตาที่หาย
โอเคเดี๋ยววันนี้นะครับก็อุตส่าห์มีฮาร์เลย์มาที่บ้าน
ลองช็อตกันไอ้อะไรวะ
ดูนี่โอ้โหดูเท่ปะล่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบสายคลาสสิกเลยนะ883คันนี้นี่นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนหลังจากนี้เดี๋ยวครูโชคเขาจะเปลี่ยนรุ่นแล้ว เขาจะเปลี่ยนเป็นรุ่นอื่นแล้วนะครับ
นี่ห้อยไงเนี่ย
เดี๋ยวค่อยก็ได้อ่ะมันจะไปขี่ รอแป๊บนี่โอ้นี่มาลองด้วยว่ะ
อ่ะแล้วเปิดไงอ่ะ
กุญแจเดี๋ยวนี่ ใส่กระเป๋ากางเกงไว้บิดกุญแจ
โอ้ถ้าไม่ใส่นี่บิดไม่ได้ด้วยใช่ไหม
มันต้องกดก่อน แล้วก็กำเบรกครั้งใดครั้งหนึ่งก็ได้
นี่
ไปเหมือน
หน้าจอสวยป่ะ
ว้าว เอาให้รอบหนึ่ง
มีไฟ122 โวลต์ด้วยแล้ว
122 โวลต์บ้าไงไปช็อตหมูไง
12 โวลต์
ไอ้ขี่รอบหนึ่งไปเอาฮาร์เลย์มาแลกไปก็ได้นะ เฮ้ยเบาเบาเบานี่เดิมโรงงานนะครับเดิมโรงงานนะครับ
โอ้ย โอ้ย
เราขี่ไปขี่รอบหนึ่งอะไรก็ได้อย่าไปชนชาวบ้านเขาตายพอ <laughs> ขับดีๆ
อันนี้คือแต่งเพิ่มเหรอ
แค่ยกชิวเฉย โหมีขี้นกด้วยเอาเรามาขี่ดิรอบนี้ ไปขี่ดีนะอย่าไปชนเขานะเฮ้ยเอานั้นออกไหมพักคันเร่งอะ รำคาญเปล่าเนี่ยเอาออกให้ ไป ขี่ดีนะเว้ย เดิมๆรถเขาแรงอยู่แล้ว ปล่อยลุงแกไปขี่ก่อนนะเพราะว่าลุงแกไม่เคยขี่ Gpx นะก็ให้ลองไปขี่ดูนะครับ วันนี้แดดดีเหลือเกินแต่เช้าเลยดูสิ เบาลูกเบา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  เป็นไงบ้างครับ feeling นุ่มนวลไหมนุ่มนวล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
ยกล้อได้ไหม
โอ้โห ฮะ
ยกล้อได้ไหม
จะไปยกล้อมันจะชนหาเรื่องชนคนตาย
ยกขึ้นก่อนเปล่า
รถตัวรถมันหนักตัวรถมันหนักพอสมควรนะครับ นะอันนี้ก็ให้ลุงโชคเขาลองขับขี่โอ้โหนี่จอดคู่ไปเลยครับ ว้า โหนี่แดดแรงจริงว่ะ ว้าวโอ้โหมุมนี้เท่ว่ะ นี่ครับเดี๋ยวเช็คภาพเช็คอินลุงโชคเขาหน่อยโอ้โหลุงโชคมาเยี่ยมหน้าบ้านนี่เท่ลูกนี่ยิ้มหน่อยนี่เอ้ยหนึ่งสอง เอ้ยอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังนี้อยู่ข้างหลังนี้เอออย่างนั้นก็ได้อย่างนั้นก็ได้ หนึ่งสอง ว้าเท่จัดนะครับ กดปิดแล้วครับผมปึ๊บแล้วก็ มาแล้วของฝากพี่โชค
เออมาว่าเอานั่งกินติ่มซำกัน เออไม่รู้อ่ะเดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน ต้องซันนะเพราะว่าผมไม่เป็น
มาแล้ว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 มองไปกับลุงโชคอาดาเป็นเทียมครับผม
ขอบคุณครับ
โอ้โห ของเล็กๆแต่ให้แล้วมีความสุขนะครับ
ว่าแต่มันยังไงอ่ะทำไม
4 อาทิตย์ภาพจะขึ้นเต็ม
ทุย มึงไม่ต้องมาหลอกกู
โอ้โหมาแล้วครับผมเดี๋ยวเช้านี้แวะหาอะไรกินกันก่อนนะ ไม่รู้ได้ยินแบบนะเพราะได้ยินแต่เสียงรถพี่โชค ขวาขวาโอเคเดี๋ยววันนี้เรา ติดตามลุงโชคไปก่อนนะครับ โอเค
แล้วเราก็ออกเดินทางครับผมเริ่มต้นได้นิดหน่อยนี่ก็โดนสวนกันง่ายๆอย่างนี้เลยทีเดียวเชียวนะครับแหมฮาร์เลย์นี่มันแรงจริงเลยนะครับ ก็สำหรับทริปแรกยามเช้านะครับก็เป็นการพาเพื่อนๆมารีวิวร้านติ่มซำที่ราชบุรีนะผมก็จำชื่อร้านไม่ได้นะก็ต้องบอกเลยว่าร้านเขาอยู่ติดกับบิ๊กซีราชบุรีนะใครอยากมาก็ผมทิ้ง location ไว้ใต้วิดีโอนี้เลยนะร้านนี้อร่อยมากบรรยากาศดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมีติ่มซำให้เลือกมากมายเลยนะแล้วร้านนี้นะครับความอร่อยไม่ต้องพูดถึงคือสุดยอดอร่อยทุกอย่างหยิบมั่วๆมาก็อร่อยนะครับเรามาดูบรรยากาศในร้านนะครับเขาเป็นร้านเล็กๆนะครับก็อยู่ติดกับห้างบิ๊กซีเลยมานิดนึงแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับบรรยากาศดีอร่อยของเลือกให้เยอะต้องที่นี่เลยครับผม
ของเราอ่ะกาแฟ ร้านกาแฟกดอะไรวะคนละอะไรนะคนละสน
คนรักเมีย มาครับอันนี้รีวิวการกินอะไรนะเสี่ยว หลงเป่า
ไม่ได้รีวิวไม่เคยกินเหมือนกัน
อันนี้แบบปิดทองฝังลูกนิมิตอันนี้เขาบอกว่าข้างในเป็นเห็ดทัฟเฟิล
กินไง
ตักใส่ปากว่ะเฮ้ยไม่เอาใช้ช้อนใช้ช้อนเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้โอ้โหนี่บาปเลยนะบาปเลยนะบาปเลยนะ
นี่เอาคมๆเลยนะ รอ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 
บาป
คนลาดลีเขาไม่กินกันอย่างนี้ใช่ไหม
เออมีถ้วยไหมกิน กองไทยอยู่เก็บอาการเก็บอาการเก็บอาการ
ไม่ใช่ของเปล่าเลย
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
มันคืออะไรอ่ะ สีของเปล่ามันต้องเอ้ยอ๋อสีไอ้อันข้างๆแน่เลยสีขาวแน่เลย โอ้ รีวิวเลยนะ เฮ้ยร้อนจังเลย ตอนนี้ยังกินไม่ได้เลยนะ จะกินอาหารจีนสักหน่อย
เขาเรียกอะไรนะฮะเก๋า
หาเก่าอ่ะ
เพราะเสี่ยวหลงเป่ามันต้องมีน้ำไหลออกมา
อันนี้คือมันแห้งๆเหรอ
ใช่อันนี้มันเป็นไอ้นี่
อ่ะแล้วเราเห็นใส่แบบถ้วยมาก็นึกว่าเฮ้ย
เออว่ะ เป็นแห้งๆแล้วเดี๋ยวแก้มือไปเอาเสี่ยวหลงเป่ามาอันนึง จบพลาดเลย
อ๋อบุ้ยไม่เต็ง
โอ้นี่เดี๋ยว
ก็จะได้ ไม่เต็งอยู่ตรงไหน
ก็หลังจากได้กินอาหารที่เรียกว่าเป็นอาหารคาวแล้วนะครับ เดี๋ยวทริปต่อไปนะมากับฮาร์เลย์มันก็ต้องไปแบบสายชิลสายคาเฟ่นะครับ พี่หน่องก็แนะนำร้านกาแฟแห่งหนึ่งนะครับ อยู่ในตัวอำเภอบ้านโป่งเลยนะ อันนี้แนะนำเลยนะสำหรับเพื่อนๆที่เดินทางผ่านอำเภอบ้านโป่ง อาจจะเดินทางจากกรุงเทพไปเมืองกาญนะครับ แล้วผ่านบ้านโป่งเนี่ยร้านกาแฟร้านนี้ต้องแวะเลยนะครับ ชื่อร้านว่า On the Way Cafe เชียงใหม่นะครับ สาขาบ้านโป่งราชบุรีเลยนะอ่ะลองแวะไปดูบรรยากาศในร้านครับว่าเป็นยังไงกันนะครับ
ว้าวแล้วตอนนี้เรามาถึงกันที่ร้าน On the Way Cafe เชียงใหม่ แต่อยู่ที่บ้านโป่งราชบุรีครับ พี่โชคมีความคิดเห็นว่าไงบ้างครับ
On the way เชียงใหม่แต่อยู่ที่
ราชบุรีบ้านโป่ง และนี่คือหุ้นส่วนของเขาอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ปากดีด้วย <laughs> นี่ครับ อากาศมันร้อนเดี๋ยวต้องแวะกินกาแฟ
On the way เชียงใหม่
แต่อยู่ที่
บ้านโป่ง ราชบุรี
นี่ครับผม กาแฟสด 35 บาท ทางนู้นก็คือผ่านจากวงเวียน บ้านโป่งมาแล้วก็มาผ่านโรงพยาบาลลาดโรงพยาบาลบ้านโป่งนะครับแล้วก็มาติดฝั่งเดียวกันเลยนะเดี๋ยวลองไปชิมกาแฟร้าน On the Way โทรสั่งเสิร์ฟถึงรถด้วยนะครับไปเดี๋ยวลองดูบรรยากาศ วันนี้อากาศ ร้อนจัด ท่าทางจะต้องจบกันที่ร้านกาแฟ On the Way แล้วล่ะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในกันดีกว่าครับ
และที่นี่ก็เป็นหมายที่ 2 ของเรานะครับ ก็เป็นคาเฟ่สไตล์แบบ modern modern นะครับ อยู่กลางตัวเมืองอำเภอบ้านโป่งเลยนะ ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศที่นี่แบบว่าก็มาหลบร้อนได้ดีจริง ๆ นะครับ ข้างในเขาแต่งเป็นแบบโทนสีดำๆนะครับ กาแฟที่นี่ก็ให้รสชาติแบบเข้มๆเลยนะ ใครที่ต้องการดื่มกาแฟเข้มๆออกในการออกเดินทางก็แวะที่นี่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศในร้านกันครับผม
โอ้อันนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นมาแจกเรา อันนี้เป็นน้ำรสอะไรครับคุณน้อง
โนลี่โนลี่
Black Blueberry คือเอาอะไรกันแน่เดี๋ยวก่อน
Black blueberry
ก็คือ black blueberry ก็คืออ๋อเป็นแบล็คเบอร์รี่ผสมกับบลูเบอร์รี่ และมี coffee ด้วย
เอ๊ะ no
BBC นะ
no พึ่ง โอ้ฮันนี่
นี่ราคา 35 บาทนะครับตรงนี้ทางร้านเขาลอง นี่อ๋อนี่ข้างบนเป็น black
อะไรบ้าง
อ๋อเนี่ยข้างบนที่ลอยนี่เป็นกาแฟเนาะใช่ไหม
ส้ม
แล้วข้างล่างก็เป็นน้ำบลูเบอร์รี่ใช่ไหมครับอ๋อ
มีโนจีด้วยนะโนจี
นี่เดี๋ยวผมชิมหน่อยชิมหน่อยขอชิมหน่อย
โนลี่
ต้องคนนิดนึงใช่ไหม
อะไรวะเนี่ยอร่อยยันพวงมาลัย
อืม
What city?
รสชาติกำลังดีเลยครับ งั้นรอให้กาแฟมัน นี่นะครับ โอเคครับ
แต่ถ้าเนี้ยอันนี้แบบเข้มข้นอันนี้พี่โชคเข้ม
และด้วยราคาก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยครับ ราคานี้เป็นมิตรภาพมากๆนะ ใครผ่านไปผ่านมานี่มาแวะได้เลยนะครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน On the Way เชียงใหม่สาขาบ้านโป่งนะครับ เดี๋ยวจะมาลองดูว่า มีอะไรบ้างน้องๆที่นี่เขาขายอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวไปลองดูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นร้านกาแฟนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วทางร้านนี้ก็คือหลักๆก็คือมีกาแฟอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
มีอย่างอื่นไหม
แบบเป็นปากปลายค่ะ
ขนมมีคืออันนี้
มีแซนด์วิชแล้วก็ขนมไทยค่ะ ขนมไทยคือจะไม่เว้นแต่ละวัน มีหลายแบบค่ะคุณพี่
ก็แล้วแต่ว่าจะมี
ขนมถ้วยขนมชั้นข้าวต้มมัดค่ะคุณพี่แล้วก็ ขนมเปียกปูนค่ะ
แล้วพวกกาแฟมีอะไรที่แบบว่าเป็นแบบ signature ของทางร้านนะครับ
ทางร้านเราจะเป็นอาหารกาแฟที่แบบจะเข้มข้นนะคะคุณพี่ก็คือจะเป็นเอสเปรสโซ่ถ้าสมมติลูกค้าส่วนมากมาเราจะแนะนำให้เป็นเอสเปรสโซ่ค่ะคุณพี่เพราะว่าคั่วเข้มของเรานี่เข้มมาก
น้องอันนี้ดูไอ้คั่วเข้มอันนี้คือมีสามแบบใช่ไหมอันนี้คือ
คั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อนค่ะคุณพี่
เป็น อ๋ออันนี้ก็คือคั่วเข้ม
ใช่ค่ะ
อันนี้คือ
คั่วกลางนี่คือจะหอมอโรมาค่ะคุณพี่
หอมอโรมา
ใช่ถ้าเป็นคั่วอ่อนเนี่ยคือจะออก fruity เปรี้ยวๆค่ะคุณพี่อร่อย
อ๋อคั่วอ่อนแต่เปรี้ยว
ใช่ค่ะจะออกเปรี้ยวๆ fruity fruity ค่ะคุณพี่
อ๋อโอเคก็ ส่วนใหญ่เป็นกาแฟแล้วก็มีส่งที่ตามที่เราแบบลูกค้ามาสั่งใช่ไหม
ตาม ใช่ใช่ตามสำนักงานไม่เกิน5 กิโลเมตรค่ะเราส่งฟรี6แก้วขึ้นไปค่ะคุณพี่
อืมโอเคครับก็ร้านอยู่แถวไหนครับเนี่ย
อยู่แถว ตลาดบ้านโป่งค่ะพี่เลยโรงพยาบาลบ้านโป่งมานิดเดียวค่ะใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะโอกาสหน้าเชิญ On the Way นะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
ก็สำหรับเพื่อนๆที่ชอบกาแฟเข้มๆบรรยากาศร้านดีๆและน้องๆที่น่ารักนะครับก็อย่าลืมร้าน On the Way Cafe เชียงใหม่สาขาบ้านโป่งนะครับ ก็วันนี้นะครับเราเดินทางกันมา4คันนะคนละแนวจริงๆนะแต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือเราชอบในความเป็นรถ2ล้อเหมือนกันนะครับคำว่า biker ก็คงไม่ได้จำกัดเฉพาะรุ่นเฉพาะแนวนะถึงยังไงพวกเราก็มีความชอบที่เหมือนกันก็เดินทางกันได้นะครับโอเคสำหรับทริปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้แล้วกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องเกาะหมวกเที่ยวด้วยครับอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับผม